ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ หลาย ๆ คนนะคะ ช่วงนี้ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ คุณจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้เสียใจนะคะในช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นหลาย ๆ คนกำลังคิดจะเปลี่ยนงานกำลังมองหางานใหม่อยากจะเปลี่ยนงานกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการหาเงินในการสร้างรายได้นะคะ หลาย ๆ คนกำลังรองานนะคะ ระวังสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัว ระวังคนในครอบครัวจะไม่สบายหรือเจ็บป่วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครคิดจะหาเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ คุณมีงานเข้ามาเยอะนะคะ ไม่รู้จะทำงานอะไรก่อนหลังดีนะคะ งานเข้ามาพร้อม ๆ กันหลาย ๆ อัน อาจจะต้องเลือกและต้องตัดสินใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดง และสีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 8 3 3 แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ